Bird Box Barcelona เปิดตาเท่ากับตาย จะลุ้นเยี่ยวเหนียวขนาดไหน ไปฟังกันครับ ก่อนที่จะรับฟังเราบ่น ฝากกระทืบไลค์ ต่อย Subscribe และทุบกระดิ่งให้แตกไปเลยนะครับ Bird Box Barcelona ครับ เป็นภาคแยกของ Bird Box ภาคแรกที่อยู่ในจักรวาลเดียวกัน แต่ว่ากลุ่มคนเนี่ยคนละกลุ่ม แล้วก็มีเนื้อเรื่องที่แตกต่างกันครับ ซึ่งภาคแรกเนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า ตอนประกาศว่าจะมีทำการทำหนังนี้ออกมาแล้วก็จะฉายใน Netflix เนี่ย ผมค่อนข้างที่แบบอู้มึงเอางี้เลยเหรอวะ ห้ามดูไอ้สัตว์คือแบบหนังหลายเรื่องเนี่ยแม่งก็แบบเล่นกันไปหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบห้ามพูด ห้ามหายใจอะไรแบบเนี้ย อันนี้แม่งห้ามดู ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับ พอผมไปดูภาคแรกจบเท่านั้นแหละ ไอ้สัตว์เอ้ยทำไมผมแบบไม่ชอบซะงั้นวะ แบบค่อนข้างที่จะผิดหวังมากอะไรแบบเนี้ย ตัวหนังภาคแรกเนี่ยเล่าเรื่องได้แบบโอ้โหโคตรจะเอื่อยเฉื่อยแล้วแบบแม่งน่าเบื่อมาก คือพล็อตแม่งน่าสนใจนะ แต่ว่าไอการเล่าเรื่องอะไรของ Bird Box ภาคแรกเนี่ยเขาเน้นที่จะแบบเล่าเรื่องไปถึงตัวอดีตของแต่ละตัวละครอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะแบบไอ้เหี้ยมันน่าเบื่อมาก แบบอยากจะปารีโมททิ้งอะไรแบบเนี้ยครับ คือกว่าแม่งจะสนุกเนี่ย ความสนุกความพีคเนี่ย แม่งคือ 30 นาทีสุดท้ายอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราก็ไม่ไหวนะดูหนังอะไรแบบเนี้ยที่แบบมีพล็อตเรื่องที่น่าสนใจแล้วแบบมึงแบบสนุกแค่แบบตอนต้นเรื่องแบบ clickbait ให้กูดูแล้วก็มาตบตอนท้ายมันให้มันสนุกอะไรเงี้ยแต่ตอนกลางเรื่องคือแบบมึงน่าเบื่อเข้าขั้นแบบโอ้โหกูอยากจะปารีโมททิ้งอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็เลยเอฟเฟกต์ทำให้ไอ้ Bird Box Barcelona ภาคนี้เนี่ยแม่งดู drop ไปเลยเว้ยความสนใจความคาดหวังอะไรผมเนี่ยกลายเป็นแบบเฉยๆมากอะไรแบบเนี้ย แต่ก็นะมันก็ยังมีความหวังที่แบบ เขากล้าที่จะทำภาคแยกออกมาเป็น Bird Box Barcelona แสดงว่าเขาตั้งใจที่แบบอยากจะมาแก้ตัวแล้วแบบเขาอาจจะมีไอเดียที่ดีกว่านี้แบบมีไอเดียที่เขาแบบอยากจะเล่าแล้วมันน่าสนใจแล้วเขายังไม่เล่าในภาคแรกเนี่ยเอามาใส่ในภาคนี้ ซึ่งพอผมได้ดูภาคนี้จบแล้วเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเฮ้ยมันไม่แย่ครับ ถือว่าทำออกมาได้แบบเกินความคาดหมายอยู่ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าไม่คาดหวังก่อนดู หนังแม่งจะสนุกขึ้นโดยอัตโนมัติเว้ย ถึงแม้ Bird Box Barcelona ภาคนี้เนี่ยยังมีจังหวะในการเล่าเรื่องที่แบบเฮ้ยเหมือนภาคแรกเลยเว้ยแบบเล่าเรื่องแบบในปัจจุบันแล้วก็สลับการเล่าเรื่องในอดีตของแต่ละตัวละครอะไรแบบเนี้ย ซึ่งภาคนี้เนี่ยมันก็เล่าได้แบบ กระชับขึ้นแล้วแบบดูน่าสนใจขึ้นไม่ได้แบบน่าเบื่อเหมือนภาคแรกที่แบบโอ๊ยทำไมกูจำเป็นที่ต้องรู้ถึงอดีตของพวกมึงทุกคนเลยหรือไงวะ ภาคนี้แม่งแบบกระชับขึ้นดูน่าสนใจขึ้นอะไรแบบนี้ ซึ่งสิ่งที่ผมชอบสำหรับภาคนี้เลยก็คือ เขาเลือกที่จะเล่าถึงตัวผู้ชายคนหนึ่งครับที่ผมไม่รู้ว่าจะเรียกเขาว่าเป็นพระเอกได้หรือเปล่านะเพราะแม่งแบดมากแล้วแบบ น่าจะได้แหละเอางี้แม่งเป็นพระเอกคือเขาจะเล่าเรื่องถึงมุมมองของผู้ชายคนหนึ่งครับที่ภาคแรกเนี่ยมันจะเล่าเรื่องถึงไอ้พวกไอ้ตัวผู้หญิงนางเอกภาคแรกที่แบบเป็น survivor เป็นผู้ต้องการที่จะเอาชีวิตรอดอะไรแบบนี้แต่ภาคนี้เขาเล่าเรื่องถึงผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นนักล่าแทนเรียกได้ว่าน่าสนใจเว้ยที่ภาคนี้เราจะได้เห็นแบบตัวมุมมองถึงแบบ ไอ้ตัวฆาตกรตัวนักฆ่าที่แบบพยายามจะทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยมึงต้องเปิดผ้าปิดตาออกมามองไอ้เหี้ยไอ้สิ่งเนี้ยคือสิ่งที่ดีมึงต้องมองมาคือความคิดแม่งวิปริตไปแล้วเพราะแม่งคิดว่าการที่มองไอ้สิ่งนั้นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแล้วแบบมองไปแล้วจะฆ่าตัวตายเนี่ยแม่งคิดว่า ถ้ามึงมองเนี่ยมึงจะได้มองเห็นพระเจ้ามึงจะได้ไปเกิดใหม่อย่างมีความสุขอะไรแบบเนี้ย ซึ่งผมค่อนข้างที่จะชอบคอนเซปต์ของภาคนี้มากนะคือมันเล่าเรื่องถึงแบบ คล้ายๆเล่าถึงถ้าใครได้เล่นเกมเกมหนึ่งครับมันจะเป็นเกมบอร์ดเกมที่เรียกว่า Werewolf ซึ่งไอตัวหมาป่าเนี่ยมันจะต้องแบบปลอมตัวแล้วแบบยุแยงให้ชาวบ้านมันทะเลาะกันหรือแบบพยายามที่จะฆ่าชาวบ้านในทุกๆคืนให้ได้เลยแบบเนี้ยอันนี้ก็เหมือนกันครับตัวเอกตัวพระเอกเราเนี่ยก็ต้องแบบแฝงตัวไปกับกลุ่มชาวบ้านไปกับไอ้กลุ่มมนุษย์ที่เหลือหลายๆกลุ่มเนี่ยแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ไอ้ชาวบ้านกลุ่มๆเนี้ยแม่งตายให้หมดมึงจะต้องเปิดตาออกมามึงจะต้องมองพระเจ้ามึงจะได้ไปเกิดใหม่แล้วแบบมีความสุขซึ่งมันเป็นจุดที่ดีมากของหนังเรื่องนี้ทำให้แบบมันดูน่าสนใจขึ้นจุดที่ดีอีกเรื่องหนึ่งของหนังเรื่องนี้ครับก็คือผมชอบไอการที่เขาแบบใส่ความปั่นประสาทความแบบ psychological ไปในหนังครับก็คือไอตัวลูกของพระเอกครับที่ตอนต้นเรื่องเรานึกว่าแม่งมีชีวิตจริงๆแต่จริงๆแม่งไม่ได้มีชีวิตมันเป็นแค่ภาพหลอนของตัวพระเอกที่เห็นแล้วแบบไอ้เหี้ยเด็กไอ้ตัวลูกเนี่ยแม่งก็แบบพยายามปั่นประสาทก็หลอกใช้ให้ตัวพระเอกเนี่ยไปฆ่าทุกคนแล้วแบบพยายามหลอกว่าเนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีให้มึงแบบปลดปล่อยไอ้พวกชาวบ้านพวกนี้ชาวบ้านที่โง่เขลาพวกนี้ให้เขาได้ไปเกิดใหม่ได้มีความสุขอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็จะได้เห็นแบบกลยุทธ์ต่างๆของตัวพระเอกเนี่ยที่พยายามที่แบบแฝงตัวเข้าไปในแต่ละกลุ่มแล้วแบบค่อยๆฆ่าชาวบ้านทีละคนทีละคนเหมือนแบบเกม werewolf เหมือนที่ผมบอกโดยมีลูกตัวเองบงการอะไรแบบเนี้ยอยู่ในจิตใจคือโหแม่งแบบผมแม่งโหโคตรชอบเลยว่ะซึ่งพอไปเรื่อยๆครับไอ้หมาป่าตัวนี้เนี่ยแม่งก็ดันไปแบบมีความคิดของเป็นของตัวเองบ้างแล้วเว้ยแบบเฮ้ยจริงๆแล้วที่เราทำไปเนี่ยแม่งคือสิ่งที่ถูกต้องจริงเหรอวะที่แบบเราไปฆ่าคนพวกเนี้ยคือไอ้พวกนี้เนี่ยตายไปแล้วแบบมึงมีความสุขจริงๆเหรอวะ ซึ่งผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบนะแบบโอ้หมาป่ามันแบบเริ่มไม่เป็นแบบเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเองอะไรเนี้ยแล้วแบบค่อยๆกลายร่างกลับมาเป็นมนุษย์โอ้โหแม่งใช้ได้เลย เอางี้มาพูดถึงข้อเสียของหนังเรื่องนี้บ้างคือ Bird Box Barcelona เนี่ยคือเนื้อเรื่องแยกของภาคต่อจากภาคที่แล้วใช่ไหมครับ Bird Box แต่ครับภาคนี้เราแทบจะไม่ได้รู้อะไรเพิ่มเติมข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเพิ่มจากอีกสิ่งที่เราแบบมองไม่เห็นเลยเว้ย ว่าเนี่ยมันคือตัวอะไรวะมันเป็นเอเลี่ยนหรือเป็นพระเจ้าจริงๆเหมือนที่หนังมันบอกแล้วทำไมเราถึงมองมันไม่ได้ทำไมเรามองแล้วแบบเราจะต้องฆ่าตัวตายอะไรแบบเนี้ยคือเราไม่ได้เพิ่มอะไรจาก ภาคนี้เลยเว้ย คือ Bird Box Barcelona เนี่ยมันไม่ได้แบบต่อยอดมันไม่ได้แบบทิ้งเศษขนมปังชิ้นใหญ่พอครับที่ทำให้เรารู้สึกแบบเรากินแล้วแบบเรารู้สึกอิ่มหรือแบบโอ้โหกินแล้วแม่งแบบเศษขนมปังแม่งแบบโคตรอร่อยเลยว่ะทำให้เราแบบอยากจะกินต่อไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยมันไม่พอเว้ยมันก็ยังเหมือนเดิมอะครับภาคนี้ที่แบบเล่นประเด็นเดิมแต่แค่แบบทำออกมาในเนื้อเรื่องแบบใหม่ตัวละครใหม่ๆแต่ว่าเล่นประเด็นเดิมๆแล้วก็แบบ ในหนังชุดเดิมๆอะครับ <laughs> เข้าใจปะสิ่งที่แบบอาจจะพอแบบกล้อมแกล้มได้บ้างอาจจะพอแบบพอประทังความหิวได้บ้างอะนะก็คืออาจจะมีเพิ่มมานิดนึงตรงที่ตอนจบแม่งมีการที่แบบจะเอาเรื่องของกลุ่มคนที่เห็นที่ในตัวเรื่องเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเซียก็คือพวกที่แบบมองเห็นไอ้พวกสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็บอกเป็นพระเจ้าเนี่ยเขาจะเอาไอ้เลือดของกลุ่มเซียพวกนี้ครับมาทำเป็นเซรุ่มมาทำเป็นแบบวัคซีนแต่ก็แค่นั้นครับไอ้เหี้ยหนังแม่งไม่ได้เล่าต่อแล้วมันก็ตัดจบเลยโอ้โหคือแบบค้างคามากก็สำหรับดูมาบ่นครับ Bird Box Barcelona ผมให้คะแนนอยู่ที่7 เต็ม 10 ครับโอ้โห คือหนังมันก็ยังแบบมีจังหวะที่แบบน่าหงุดหงิดอยู่บ้างกับตัวละครบางตัวซึ่งมันก็จำเป็นที่จะต้องมีตัวละครอย่างนี้แหละในหนังพวกประเภทนี้นะ แล้วมันก็เป็นความหงุดหงิดที่แบบ มันพอรับได้แล้วกันนะสำหรับตัวละครในเรื่องนี้คือมันก็เป็นแค่แบบตัวละครประกอบที่แบบมึงตายไปก็ไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรต่อหนังนะซึ่งผมก็ยอมรับได้ก็คือมันจะมีไอ้ลุงกับป้าสองคนที่แบบที่มีทะเลาะกันเรื่องเมียไปมีชู้อะไรแบบเนี้ยแล้วอยู่ดีไอตอนท้ายเรื่องที่แบบมันกำลังจะเดินอยู่ถนนแล้วแบบมีไอ้กลุ่มเซียที่แบบพยายามจะแบบพยายามจะทำให้กลุ่มพวกเนี้ยเปิดตามองเห็นไอ้พวกพระเจ้าแล้วแบบก็ไปจะไปขับรถชนไอ้เฮียลุงคนนึง แค่เนี้ยแล้วแบบไอ้เฮียป้ากับลุงมันก็แบบโอ้ฉันไปไม่ไหวแล้วฉันแบบอยู่ต่อไปไม่ได้ถ้าฉันขาดเธอไปแล้วแบบแม่งก็เปิดตาคู่เลยแล้วแม่งก็จูบกันแล้วก็ตายห่าคือแบบไอ้เฮียมึงฮึบดิวะมึงฮึบมึงใส่ผ้าปิดตาก่อนเดินแล้วมึงก็ลุกเดินต่อไปมึงสู้ดิวะ มึงจะถอดผ้าปิดตามาทำเตี่ยอะไรอู้ หงุดหงิดเว้ย แต่ก็แบบพอรับได้อะคือมึงก็เป็นแค่ตัวละครโง่ๆตัวละครประกอบนะมันก็ตายตายไปไม่ได้ส่งผลอะไรต่อหนังแล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งครับที่แบบน่าเสียดายสำหรับภาคนี้เลยก็คือแบบบางฉากครับที่มันจะมีการฆ่าตัวตายอะไรของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอะไรกลุ่มตอนต้นเรื่องที่แบบ มันจะมีตัวละครผู้หญิงคนหนึ่งที่จะต้องเดินไปแบบเดินไปเอาหน้าไปชนกับล้อที่แบบแม่งหมุนอยู่อ่ะก็คือตัวหนังแม่งไม่ได้แบบให้เราเห็นภาพนั้นอ่ะหรือว่าจะเป็นตอนอีกตอนกลางเรื่องที่แบบจะมีผู้หญิงที่แบบกระโดดตึกไม่ได้กระโดดตึกโดนไอ้เหี้ยพระเอกแม่งถีบตกลงมาแล้วแบบหนังแม่งก็ไม่ได้แบบเลือกที่จะให้เราเห็นภาพไอ้ตอนที่ผู้หญิงนั้นตกลงมาจากตึก แต่มันจะมีฉากหนึ่งตอนต้นเรื่องเหมือนกันเว้ยไอ้เหี้ยทุกคนอาจจะสับสนคือมันจะมีอีกฉากหนึ่งที่แบบมีผู้ชายแม่งเอามีดปาดคอตัวเองเนี้ยทีนี้มึงเสือกให้เห็นมึงเสือกเลือกที่จะให้เราเห็นไอ้สิ่งที่สยดสยองอย่างนั้น คือกูงงกับมึงมากคือมึงอยากจะให้เห็น ไอสิ่งที่แบบอู้เอามีดปาดคอแต่ไอ้แค่เอาหน้าไปชนกับล้อรถเนี่ยมึงไม่เห็นคือมึงจะเอาไงกันแน่วะคือมึงไม่สุดอ่ะกูงงกับตันกะมึงไม่สุดพออย่างเงี้ยมึงใจไม่ถึงพออ่ะไหนๆแล้วมึงก็เอาให้ถึงที่สุดไปเลยมึงจะกลัวเหี้ยอะไรวะ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันครับก็ไปดูกันได้ครับ Bird Box Barcelona ไม่ได้น่าเกลียดอะไรครับแล้วก็ดีกว่าที่ผมคิดไว้ซะอีกก็ก่อนไปผมฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้doomabonด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามกันต่อที่ TikTok doomabonกันด้วยก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ